สวัสดีค่ะมื้อนี้เข้าครัวคือเก่าค่ะยายอ้วนแซบนัวเข้าครัวคือเก่าค่ะ มาเบิ่งกันมื้อนี้แลงนี่สิกินข้าวกับหยังฝนก็ตกบ่เซาจักเที่ยพี่น้องเอ้ยสองสามมื้อติดกันล่ะแล้วก็มาเงิดมางอมื้อนี้เสนอเมนูหยังติค่ะเครื่องลงเลยต้มแซ่บกระดูกหมูจ้ะพี่น้องต้มแซ่บกระดูกหมูมื้อนี้เนี่ยผักตั้งทรายก็ซอยไว้ใส่ถ้วยไว้เรียบร้อยอันนี้ก็จะเป็นเคียงนะจ๊ะเนาะก็สิมีอ่าข่าตะไคร้มะเขือเทศบักพริกเนาะจ้ะใส่ลงไปเลยคะน้อข่อยเบิดพี่น้องบ่ใส่ก็ได้ดอกใส่ลงไปเลยใส่รสดีลงไปจักหน่อยปรุงหม้อเฮาก่อนปรุงหม้อเฮาก่อนคะน้อบ่มีเฮาก็ปรุงบักขามเปียกบางอย่างเฮาเนาะบักขามเปียกใส่ลงไปแล้วขามเปียกใส่ลงไปแล้วปรุงหม้อแล้วจ้าใส่เครื่องลงไปทุกอย่างแล้วพี่น้องก็สิมีรสดีเนาะจ้าเนาะผงนัวน้ำปลาเกลือลงไปเรียบร้อยส่วนผสมอย่างอื่นก็สิมีบักพริกทุบเอาจ้าแล้วก็บักเขือเทศบักขามเปียกข่าตะไคร้นี่ล่ะจ้าเครื่องแกงเฮาเนาะเครื่องต้มยำเฮาก็ได้เอาใส่แล้วบักขามเปียกข่อยเอิ้นนั่นเด้อันนี้ก็จะเป็นต้มไปนำกันถ้าตักออกไปตำใส่แจ่วส้มนะจ้ะพี่น้องเฮาสิตำแจ่วส้มกินกับบักพริกอันกับต้มมันจั่งค่อยเข้ากันน้ำพอดีมันสุกแล้วเฮาก็จั่งค่อยสิเอาหมูตักออกก่อนจั่งค่อยเอาหมูใส่กระดูกหมูเฮาใส่เสียงฝนตกพี่น้องตกสองมื้อสามมื้อสามคืนล่ะอืมตกบ่แม่นเที่ยวๆแล้วฝนก็ได้เที่ยวๆจักแม่นหยังเนาะจักเพิ่นเข้าใจนำบ่เข้าใจแล้วเข้าใจอยู่ล่ะติเนาะกับข้าวกับน้ำจ้าหม้อพวมเดือดพวมฟดหม้อก็เลยเดือดแล้วเราก็จั่งบักเขือเทศเราสุกเราจั่งค่อยสิเอานี่ลงเนาะใบบักกูดแห้งลงไปนำพอมันหอมๆจักหน่อยแต่เราสิเน้นผักตั้งสายล่ะพี่น้องนี่แล้วก็โรยหน้าบัดเราปรุงนะกับข้าวก็บ่มีหยังมากมายดอกพี่น้องนี่ก็คือกระดูกหมูเราล้างทำความสะอาดแล้วดีแล้วเราก็เตรียมไว้บ่แม่นสดๆดอกจ้ะก็สดอยู่ดอกแต่ว่าซื้อมาใส่ช่องฟรีซไว้เวลาเราอยากกินมันจั่งบ่ได้ไปหาซื้อยากพี่น้องแซ่บคือเก่ามันอยู่กับผู้เรามักดอกพี่น้องเรากินง่ายๆมันก็ง่ายเราจะไปติว่าอุ๊ยของแช่ตู้เย็นบ่แซ่บดอกก็แล้วไปพี่น้องแต่ว่าข้อยกินได้ข้อยสิเอามาเฮ็ดเป็นอ่าแพ็กใส่ถุงนะจ๊ะถุงละคาบละคาบละคาบแน่นช่องฟรีซหม้อกอกจะว่าหมูว่าไก่พี่น้องยามเวลาลำบากฝนตกเราไปสิหาซื้อบ่ได้เทิงเรายากนำหลานเราเฮ็ดจั่งซี้ง่ายดีพี่น้องอืมได้ที่แล้วหม้อเราก็ได้เทกระดูกหมูลงไปเลย คนจักหน่อย เคียงแกงเฮามันก็ออกแล้ว เอาเฮาสิปิดฝาไว้นี่ก่อนเนาะปิดฝาไว้ซะก่อนอันฟดมันจังแล้วเฮาก็จังสิมาเบิ่งใหม่ กะว่ามันเดือดปุดๆๆๆแล้วก็หมูเฮามันสุกมันหยังซะก่อนเฮาก็จังสิมาซิมเนาะจ้ะสุกบ่ยากดอกพี่น้องอือ มันบ่แม่นแนวเฮ็ดยากเนาะอือ ระหว่างเรารอหมูสุกเราก็ไปตำแจ่วตำหยังไว้ท่า แจ่วส้มเราก็ตำเรียบร้อยแล้วพี่น้อง แจ่วใส่บักเขือเทศเราเนาะกี้บักพริกกี้กระเทียมนี่เดียวเราก็ตำใส่กันกับเขือเทศที่เราต้มมาละจ้า ตำแล้วแล้วไปแจ่วเราก็เรียบร้อยแล้วบัดนี้ อาหารบ่มีแนวยากจ้ะพี่น้อง หันมาเบิ่งหม้อเฮาบาดที่นี่ว่าดวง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 บ่ จักหน่อยเนาะอีกจักหน่อยจักหน่อยให้น้ำลงบกลงจักหน่อยก็นี่กัน พูดถึงมันก็เปื่อยบ่ยากดอกกระดูกหมูเนาะ น้ำบ่สีแดงเพราะว่าเราบ่มีคะนออือแต่ว่ามันก็สิ แซ่บคือเก่าพี่น้องอือบ่แดงอุ้งตรงซื่อเนาะ เอาปิดไว้จักหน่อยกันจังให้มาเปิดเบิ่งอีก บาดนี้เปิดบัดนี้แม่นฮับซิมแซ่บเลยบัดนี้มาตรวจสอบหม้อเฮากันนะบาดนี้เอ้ยปวดดวงดวง ได้ที่แล้ว ได้ที่แล้วน้ำแดงองตรงก็ใส่อัน บักพริกผงลงไปน้ำตาจ้าเอาพอแล้ว ใส่พริกผงโรยด้วย โรยใบอัน อันตังสายลงแล้วพี่น้อง ซิมกันบาด อืม แซ่บแล้วแซ่บแล้วแซ่บแล้ว อร่อยแล้วพี่น้องต้มแซ่บกระดูกหมูพี่น้อง ต้มแซ่บกระดูกหมู หอมหวยหวน หอมผักตังสาย พอดีซดน้ำแซ่บๆจ้า เขาก็บรรยากาศฝนตกจ้ะพี่น้องซดน้ำมันร้อนเนาะมีแห้งกินข้าวกับต้มแนวต้มจังสิเนาะ จ้ะคลิปนี้ฝากเอาไว้ซ้ำนี้เนาะค่ะเนาะพี่น้องฝากเป็นกำลังแรงใจกดไลค์กดแชร์ยายอ้วนมีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อๆไปนะคะเด้อพี่น้องคลิปนี้ก็ต้มแซ่บกระดูกหมูเป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยพ้อกันคลิปหน้าค่ะพี่น้องคลิปนี้ไว้ซ้ำนี้สวัสดีค่ะ